สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับพวกเราชาว เอ็ม วี Movie อีกแล้วนะ โอเคเราก็จะรอคุณบีมาผักไปแช่จบ เออ ตอนนี้จะเป็นการเปลี่ยนตากล้องอย่างถาวรก็คือคุณวินถึงแต่จะเป็นตากล้อง
เอาเรื่องนี้ เอาเรื่องกระต่าย
รอพี่บีมาก่อนเห็นมัน
เอาเรื่องกระต่าย พี่น้องครับเอาเรื่องกระต่าย
รอพี่บีมาก่อนครับ นี่ครับบรรยากาศบ้านเราในวันที่ค่ะ
กดเลยสิ กดเลยสิ
รอพี่บีมรอพี่บีมพี่บีมพี่บีม พี่บีมเห็นมันจะดูกระต่ายอะครอบครัวกระต่ายอะ ดูดู มานี่มาอย่าเพิ่งกดรอพี่บีม
กดเลย
ถ่ายคลิปเหรอ
เออ
ดูกระต่าย
เออ คนกินข้าวหรือยัง
กระต่าย
ประกาศเปลี่ยนตากล้องอย่างถาวรด้วยเราจะเป็นตากล้องแทนในทีมเอง
อ้าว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 
ครับ วันเกิดของชาว เอ็ม วี Movie แต่ละคนเราก็จะจะเอาคลิปลง YouTube เราอาจจะบางครั้งเราอาจจะมีแทรกคลิป แทรกคลิปจากที่ไม่ได้ลงวันเสาร์ก็มาแทรกคลิปวันแทรกคลิปวันอะไรก็ได้ที่เราว่างเราก็แทรกคลิปลงมา จากวันเสาร์จากวัน วันนี้วันอาทิตย์จากวันเสาร์ที่แล้วเราลงแค่คลิปประกาศอย่างถาวร อันนี้เราก็จะแทรกเข้ามาเฉยๆนะครับ นี่ครับสถานที่ถ่ายทำ ตอนนี้ก็อากาศมันเต็มไปด้วยแดด ฮอตจนอะไรก็ละลาย แม้แต่น้ำแข็งยี่สิบโกด น้ำตาจะไหลจริงอ่ะ เขามีงานอะไรกันวะ
งานบวชดิ
บวชเหรอ
ทำไมอยากไปงานบวช
เขาบอกอันเนี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาให้พี่ไปรับหน้าหน้า
พี่เบมครับคนคนคน
แต่ไม่ได้แต่ไม่ใช่ญาติพวกเราพวกเราไม่ไปหรอกเนาะ ไม่รู้จักกัน
พี่เบมอยากดูหนังอ่ะ
เขารู้จักยายพี่เขามาซื้อของยายพี่เขาเหมือน คือวันนี้มั้งคืนนี้มั้งเขาจะกินเลี้ยงตอนบ่ายๆมั้งวันเนี้ย
พี่เบมอยากอยากดูหนังอ่ะ
เขาชวนยายพี่ไปด้วย
ดูหนัง
โอ้โหลงทุนขนาดนั้นเพื่อแอนเจิลทอง แต่โคตรคุ้มอ่ะ พี่บีมคิดว่ามัน scam ไหมอ่ะที่เพื่อนหนูมัน drop ไอตัวเนี้ยแล้วมันบอกให้หนู drop ผมไม่ไกลเนี่ย หูฟังอ่ะแล้วให้เล่นมินิเกมอ่ะ ถ้าหนูชนะเราได้อ่ะ
พี่เป็น
โอ้โ
นะ
ตุ๊กตา
อะไร
หเพื่อนหนูไง
พี่เบม
มัน drop แฟรงเกนสไตน์มันบอกให้หนู drop ผมไม่กล้าหูฟังหนูไม่
พี่เบมเจอตุ๊กตา
drop
พี่เบมครับตุ๊กตา ตุ๊กตา
อีกสองวันวันเกิดหนูแล้วนะ
เออ อืม
พี่บิงเกิดวันที่เท่าไหร่อ่ะ
สามสิบกรกฎาคม
อู้
แต่ก็ตาม
รอไปนะ
ดูก่อนเดี๋ยวดูให้นะ รัดเลยเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย
มันให้ไปทำเวิลด์ฟาร์มเอ้ยนี่ไม่ทรายเลยค่ะเลย
อ้าม
ซัมเมอร์อะ
วัน four
บ๊ายบาย วันนี้ก็ขอลาคลิปไปด้วยหน้าของคุณวินทุย มันถ่ายไม่ได้อะการเป็นตากล้องได้มาเสียอย่างอย่างนี้นี่เอง อย่างน้อยไอติมมันก็ไม่ได้เป็นตากล้องทุกเวลา นี่ไง
เนี่ยนะดูเนี่ยเอานะดู
ขุดทรายเหรอ
มันเป็น summer ที่อีกอันนึงอ่ะอันนี้มันได้ทรายโอ้ว้าวนั้นที่ไอโลได้ของไง เฮ้ยที่พี่จะเอาไอเนี่ยไอโลเปิดมาแล้วแจ็คเก็ตที่เรานัดได้ไปอ่ะ
โล
เนี่ย หรือเปล่า
บ๊ายบาย ลาไปด้วยหน้าของคุณบีมหันมาดิ บ๊ายบาย
กูก็ตาย